สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าถามาทำผัดตับนะคะ มาชมกันเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เร่งไฟนิดนึง อาหารเช้าของเรานะคะ ผัดตับค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่ตับเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บนึงเพื่อให้ตับมันสุกก่อน ทุกอย่างอยู่ที่เราจะทำกิน ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ กินตับก็มีประโยชน์เนาะบำรุงเลือด กินกัน3คนป้าถาก็เลยทำมากนิดนึง ใส่น้ำไปนิดนึง ตับยังไม่สุกดีแล้วก็ใส่น้ำไปหน่อย ปิดไว้ก่อนนะคะ ให้ตับมันสุกๆป้าถากินตับสุกๆป้าถาก็จะทำกับข้าวใช่ไหมคะผัดแล้วป้าถาก็จะทำนึ่งข้าวไปด้วย อันนี้คือนึ่งข้าวของป้าถานะคะหม้อนึ่งข้าว แล้วก็ทำชีวิตประจำวันของเราอะเนาะ ว่าเราจะกินอะไรทำอะไรเราก็ทำไป เวียนหัวนิดนึงนะคะ ขยับกล้อง เดือดแล้วค่ะ เดือดปุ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 ดแล้ว การทำเตาไฟฟ้ากับเตาแก๊สจะไม่เหมือนกัน เตาไฟฟ้ามันจะช้ากว่านิดนึง แต่ถ้าเตาแก๊สอะมันจะเร็ว เตาแก๊สเราก็เร่งตามใจชอบใช่ไหม ไฟฟ้านี้มันคือมันจะตัดได้ มันจะผ่อนให้เราเอง คือมันก็ปลอดภัยแล้วก็เซฟของเราไปด้วย สมมุติว่าไฟช็อตปุ๊บ เบเกอร์เราก็จะตัด แต่ถ้าไอ้แก๊สอะ คือมันแล้วแต่คนชอบเนาะ อยู่ที่คนชอบ ป้าถาเป็นคนกลัวบ้านป้าถา สุกแล้วค่ะ หัวหอมนะคะ หอมใหญ่ ใส่ไปเลย น้ำมันหอย เครื่องปรุงนี่ก็คือ แล้วแต่เราจะทำ ว่าเราชอบแบบไหนเราอะไร ไม่มีสูตรตายตัว เพราะว่าการทำกินมันอยู่ที่ว่าเราชอบอะไร เราชอบรสชาติแบบไหน แล้วก็ใส่ลงไป ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานช่วยอะไร คือมันกินแล้วแต่คนเราจะปรุงนะคะ ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ทำลงไปตามที่เราต้องการ ก็จะใส่เกลือชมพูนิดหนึ่งนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เกลือชมพูเป็นเกลือที่มีแร่ธาตุหลายอย่างที่ร่างกายเราต้องการ น้ำตาลนิดนึง เราชิมรสชาติของเราที่เราต้องการนะคะแล้วก็พอละขาดเหลืออะไรก็เติมได้เลย พอแล้ว สุกแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่ ต้นหอมเลยค่ะ โรยต้นหอมลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกด love กดไลค์ กด Subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย